ก็เห็นเขาจับ
เขาเจ้าจับแงนขึ้นทุกคนนะหม่องไหนก็ได้ คืองัวฟาร์มใหญ่เขาเจ้าคือกันนะจับแงนขึ้นทั้งเทิงมัน <laughs> แต่อยากงัวเลย
มันก็จังเห็นชัดเนาะ
นี่ก็เป็นตะเบิ่งกว่ากันเนี่ย ครับผมสวัสดีครับแฟนคลับแฟนเพจ FC สู่ผู้สู่คนมื้อนี้ผมก็ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งควายเปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่18เดือนเมษายนพ.ศ. 2565ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งควายแม่นี่กันครับผม ควายแม่นี่ได้เจ้าลูกมาแล้วเนาะครับนี่
เป็นควายสาว
ควายสาวเนาะครับเนาะ
เป็นควายสาว
นั่นนะครับ ลำโตปลาคอคอปลาเข็งนี่นะครับเด้อ ของแท้เนาะครับเนาะนี่เบิ้งเอารถครับ ถ้าของงูสิงกับเบิ้งเอารถครับของงูสิงก็ยาวๆเนาะครับเนาะ ลำโตปลาคอก็นั่นแหละครับลำโตยาวเนาะครับเนาะลำโตยาวดีครับควายแม่นี่ อ่างลางอ่างใหญ่ๆ เพิ่งผสมไว้ท้องแรกเนาะครับนี่
ท้องแรก
ครับผมตัวแม่เพิ่นนี่พ่อพันธุ์เพิ่นตัวใดเนาะครับ
พ่อพันธุ์เพิ่นสายของเพชรเกษม
สายเพชรเกษมนะครับเนาะ
เป็นเจ้าฟ้ารวย
อ๋อครับ
เป็นลูกชายของเพชรเกษม
ครับผม
เพชรเกษมเนี่ยเพิ่นว่าเป็นลูกชายของเพชรอุดรนั่นล่ะ
แม่นครับแม่นแม่น
<laughs>
มาสาย
เพิ่นเว้า
เพชรนี่ก็ สายเพชรนี่ก็พูดนะครับแม่นอยู่ครับ
เพิ่นเว้าให้ฟังซ้ำนี้ก็เว้าได้ซ้ำนี้
นะครับผม แล้วที่สมมานี่สมได้จักเดือนแล้วเนาะครับ
เขาเก็ตถึง สมวันที่29ตุลา
ครับผมประกันท้องแม่นบ่ครับเนี่ย
ประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ครับผมระดับความสูงของแม่นี่หลายปานใดเนาะครับ
แม่นี่บ่เน้นความสูงเนาะ138
138เนาะครับเนาะเป็นควายอ่างใหญ่ๆครับผมอ่างลางนะครับเนาะ
เน้นอ่างเน้นลึก
ควายแม่นี่ครับผม มาวางหัวควายเนาะครับเนาะถ้าอ่างใหญ่ๆได้การแล้วครับผมทรงลูกดีเนาะครับเนาะ ถึงงัวถึงควายพุ่นนะครับเอิกเพิ่น หนาเป็นหนา แข้งขาก็ได้การดีอยู่ครับผมใหญ่ดีเนาะครับเนาะ ควายสาวท้องแรกเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลครับ การันตีประกันท้องเลยแม่นบ่ครับแม่นี่
ประกันท้องเช้าแล้วตรวจแล้ว
ครับผม สาวเบิ่งแล้วนะครับ20เบิ่งแล้วครับ ประกันท้องได้ครับ
ประกันท้องเลย ประกันตำนี้
ครับผม สีนี่เขาเอิ้นสีหยังเนาะครับทั้ง เขตจังหวัดยโสเฮา
สีหยังไง สีอย่างน้อแนวนี้เนาะหมายความว่า แต่แฮงบ่เคยถนัดเรื่องควายนะครับ
อ๋อครับครับ คือ ควายสีนี่ขนสีนี่นะครับเนาะลำตัวเพิ่นก็เป็นควายสีดำนะครับผม แต่ว่าทาง บึงกาฬทางสกลนครนะครับเด้อ เพิ่นสิเอิ้นควายสีดอกเหลาเนาะครับเนาะ
แม่น
แนวนี่ มีตาแต้มแก้มจ้ำเนาะครับเนาะนี่หัวเฉาย่อเสริมให้นะครับเนาะจักหน่อย ในด้านควายนี่กับบ่แพ้ผู้ใดคือกันนะครับเพราะหูหลายเติบอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ หัวเฉาย่อเคย ไปนครพนมเคยเห็นคือกันครับแนวนี้แหละครับ ที่เพิ่นเอิ้นสีดอกเหลาเนาะครับเนาะ
นี่ไอ้ดีดี
เนื้อหนังเพิ่นกันนั่นแหละครับสีดำตามธรรมชาติแต่ว่า ขนเพิ่นหันออกสีท้องๆแน่ แล้วก็แก้มเท้าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยเอิ้นควายสีดอกเหลาเนาะครับเนาะนั่นนะครับตรงหัวเพิ่นนะครับเด่นชัดดี นั่นแหละครับ ทาง บึงกาฬสกลนคร นครพนมเนาะครับเนาะ ถ้าได้ควายสีนี้เพิ่นก็มักหลายเติบนะครับผม จ้องเขม็งกันเลยครับควายสีนี้นะครับเนาะ ก็หายากนะครับ ส่วนมากก็ ลำตัวสีดำขนก็สีดำล้วนนะครับควายก็ได้ เนื้อหนังสีดำ ขนสีดอกเหลานี่ก็หายากเนาะครับเนาะ แต่ว่าติดตามคลิปหัวเฉาย่อก็บ่ยากปานใดครับผมพอดีนะครับเนาะ แม่นี่ก็ดีอีกไปอย่างหนึ่ง เพิ่นสมไว้ให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ประกันท้องเลยครับตัวนี้
นั่งถ่ารุ่นคลอดแล้วว่าสิเอาตัวผู้หรือตัวแม่แค่นั้นเองครับผม ส่วนมากก็ FC ก็ ของหัวเฉาย่อก็สิรุ่นแต่ตัวแม่เนาะครับเนาะ รุ่นตัวผู้ก็สิส่วนหน่อยเนาะครับเนาะก็สิมีคือกัน แต่ว่าส่วนมากก็สินั่นแหละครับ รุ่นเอาตัวแม่เนาะครับเนาะพุ่นนะครับบั้นท้ายเพิ่นใหญ่ใหญ่
ไอ้เต้านมมัน
เชฟบะบะแนวนี้ได้กันครับผม
เต้านมสี่เต้า
ครับผม นั่นนะครับหัวนมเพิ่นสี่หัวนะครับเนาะ ครบถ้วนพอดีพอดีนะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆจักหน้อยครับคือถ่ายไกลแถวเพิ่นนี่ว่า FC ก็จมเนาะครับเนาะถ่ายไกลหลายก็ได้เอานั่นนะครับ สี่หัวนมครับผม แต่ว่ามีเต้าเดียวนะครับเด้อ บางคนว่า ควายข่อยสี่เต้าเพิ่นว่า บางคนก็ได้ งัวคือกันเนาะครับเนาะ งัวข่อยสี่เต้านมเพิ่นว่าโอ้ เงาเป็นพวงมา เป็นสี่เต้านมเนาะครับเนาะ เต้าเดียวสี่หัวนมครับครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับแม่นี่ คุณล่ะครับอ่างใหญ่ๆอ่างลาง คลิปนี้พิเศษพิเศษ ให้ FC ติดต่อกับเจ้าของควายโดยตรงเลยนะครับเด้อ
เบิ่ง
ก็สิขอเบอร์โทร จากเจ้าของควายเพิ่นเนาะครับเนาะติดต่อซื้อขายกันเองเลยครับผมหัวเฉย่าเป็นสื่อกลาง มี การแนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับรู้จักกัน ติดต่อค้าขายกันแหละครับผม ง่ายๆเลยเนาะครับเนาะ ขึ้นมาอยากได้หรือว่าสงสัยตรงไหนก็ โทรติดต่อโทรคุยกันเนาะครับเนาะว่าราคานี่สิต่อรองกันได้บ่หรือว่า ถือโพดนี่ควายแม่นี่ก็ต่อขึ้นได้อยู่เนาะครับเนาะต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้อยู่บ่ครับ
ครับ
ต่อขึ้นได้ต่อลงได้แม่นว่า
งาน
ตามสไตล์หัวเฉาเย่าเลยครับเนาะ ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้เนาะครับเนาะถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากต่อก็ได้ ในด้านจัดส่งนี่หัวเฉาเย่าเลยครับเด้อรับหน้าที่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรไว้น้ำนะครับ
063
063
674
674
2401
2401นะครับเนาะ คิดมักอยากได้ ติดต่อมาครับผม ควายสีดอกเราเนาะครับเนาะ แต่ก่อนหนึ่งหัวเฉาเย่าเคย ไปใช้ทำอยู่แถบพุ่นนะครับสกลนครนครพนม บึงกาฬควายสีดอกเรานี่ แถบพุ่นเขาเจ้าหาครับ
บ่ติด
เอาอัน
เอาของเอาใจมาไหม
เอาอันนี้เอาไอ้
ครับผมมีอีกเบอร์อยู่บ่ครับ
บ่หมายความว่าสิเอาไอ้นั่นให้ได้อเอาไอ้ อัลตราซาวด์ไว้แล้วนะ
อ๋อ เงินแต่เช้าไว้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ
มันอัลตราซาวด์ไว้เรียบร้อย
โอ้นั่นแหละครับเพิ่นอัลตราซาวด์ไว้นะครับเนาะ มีคลิปให้เบิ่งพร้อมครับ
แม่น
แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาอยาก
นี่แหละ
ขึ้นมาอยากได้ก็ติดต่อมา
เพื่อความมั่นใจ 100%
ครับผม ครับผม คือว่าอยากมาเบิ่งด้วยตัวเองก็ได้นะครับเนาะพิกัดบ้านอยู่นะครับผม
แม่น บ้านอยู่บ้านดอนหวายตำบลโนนเปื่อย อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร
ครับผม
ชื่อว่าพอป้อม
พ่อป้อมบ้านดอนหวายเนาะครับเนาะ
แม่นพ่อป้อมบ้านดอนหวาย
ครับผม ครับผมจังมาเบิ่งน้ำกันก็ได้นะครับเด้อ ในร้านราคาก็คือเก่าแหละครับผม
ครับ
ในร้านจัดส่งก็คือเก่าเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมขึ้นมักอยากได้ก็โทรมาด่วนครับผมโทรก่อนได้ก่อนคือเก่าแหละครับ โทรมาก่อนแต่ว่าบ่มาจำกะ <laughs> ผู้มาลุ้นก็ได้นะครับเด้อ มันว่าโทรมาซื่อๆสิได้เด้อครับ กันผู้มาจำก่อนก็ได้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับเนาะผู้เจ้าของควายเพิ่น
ครับ